สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกใส่หนูคือเก่าครับ เวลาว่าง ใส่เวลาว่างเกิดประโยชน์นะครับ หมายก็เป็นหมายป่านาเขานะครับ หน้าป่าเขา เขากำลังเขียวๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ฮอยตีนกัดเพิ่น ฮอยตีนเพิ่นย่างครับ ใส่ประมาณนี้ ใส่ร่องน้ำครับ หลักๆก็ใส่ร่องน้ำครับ คันพ้อฮูก็ใส่หน้าฮูครับ พ้อทางย่างก็ใส่ทางหม่องเพิ่นนั่งพักนั่งหยังครับ อ่ะ ไปเบิ่งหมายต่อไปครับ ว่าสิมีหม่องใส่อีกจักหม่อง เอาดวงมา 14 อันครับพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งกันต่อครับ มีอีกหมายหนึ่งครับพี่น้อง รอยทางเดินครับ ฮอยกัดไม้กัดยางๆครับ แล้วก็มีฮอยขี้ครับผม ฮอยขี้สองสามก้อนครับ น่าสิมีโตมา ฮะ น่าสิมีตัวนะครับ เพราะว่ามีร่องรอยการเดินการย่าง มีขี้ครับ ที่ในป่าเขาเป็นไง ในป่าเขามีน้ำอยู่ครับ เพิ่นได้มาหากินเลาะชายป่าหญ้าก่อน มีฮอยตีนย่างบ่พี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ หมายครับ จะได้มื้ออื่นสอบไปเบิ่งกันนะครับเด้อ มื้ออื่นสอบไปยามนำกันพี่น้อง ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ไปยามด้วงกันครับ หมายเลาะนะครับวันนี้ ใส่ข้างทางเอา หลังแรกก็ไม่เข้าแล้ว หนูท้องขาวบ่ครับ มีคนมาใส่แงบอยู่นี่พี่น้อง เขาคือบ่มาเก็บแงบไปวะ เดี๋ยววะ คือหลังแงบเขาวะ เอาไปแล้วครับ ว่าจนว่าปลาเข็งเน่า บ่เก็บขึ้นเซยวะนี่ไหม ใส่เสียงดวงไปครับ ผมใส่เบียดๆน้ำไป มีเขา ที่มีโตได้กินบ่พี่น้อง เอ้า มีตัวครับพี่น้อง โอ้ย หนูน้อยครับ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ เอา มีตัวพอได้กินอยู่ครับ หมายผมกับปลาเขาไม่ๆสิเหรอครับ ห้อย ผมว่ามันฮอยนกยาง ฮอยเละๆหน่อย นกเทิงนกเทิงนั่น ย่างหลายนำกันครับ ไปเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง อยู่ห่างกันเด้อ จังได๋ก็สิถ่ายให้เบิ่งก่อนที่เข้าหมายจัก 10 เมตรนะครับเนาะ ไปนำกัน เออ นี่สองหลังครับพี่น้อง อ๋อ ตอนนี้ไหลเฮาผมมีอีดี โอ้ นิ่งครับผม หลังนี้ อึ๊บ อีกหลังหนึ่ง รำคาญหมาตัวนี้ครับ มันได้ซื้อหัวปลาทูมาฝากอยู่ มันจะส่งเก่งแท้ <laughs> เลี้ยงใส่เพิ่น โอ้ย นี่ก็นิ่งพี่น้องเอ้ย หนูทองขาวบ่กัดหญ้าไปไหม นกกวัก คู่นี้อยู่นี่ดีดีครับ เดี๋ยวสิมายามจักมื้ออยู่ เอา ไปครับ ไปกันต่อ ดูไม้นี่สิครับ บ่ได้จักเทื่อ อุ้ย อุ้ย ล้ม เกือบล้มพี่น้อง ด้วงอยู่ไหน ใช่ละด้วงผม อุ๊ย มีขี้ตม ด้วงอยู่ไส โดนลักละบ่พี่น้องเอ้ย อ๋อ เอาแล้วครับ บัดนี้ ด้วงบ่เจอครับ ใส่ไปนี่นะ เห็นไหม ใส่ไปนี่เด้ บะ มันอาจจะไปไกลปานนี้นะ เพียครับด้วง โอ้ เจอแล้วครับ คือพามาไกลเถอะวะ อ่อนๆ อยู่พี่น้อง เอา ยังมีตัวอยู่ อ่อนๆ อยู่ อ่อนๆ อยู่ครับ โอ้ คือพามาไกลเถอะวะ คุณครับผม ใส่ไปในป่าเขาละ ยังมีตัวอยู่ ว้า ไปกันต่อครับ อ๋อ ก็บ่เห็นหมายนี่นะ ใส่ไปเสียวะ หลังนี้นิ่งครับ นกทองขาววะพี่น้อง โอ้โห เอ้ย พ่อมันกัดเขาครับพี่น้องนะ เดินเดินอยู่ โอ้ย โอ้ ขี้ตม แต่แวด โอ้ หลังนี้บ่คือครับ เป็นด้วงตั้งอยู่ ด้วงตั้งอยู่ ถ้าด้วงตั้งอะ คันดินบ่แข็งก็มีเปอร์เซ็นต์หน่อยครับที่ติด ไม่เข้าครับ โอ้ย อาจารย์เกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งกับอาจารย์เอะ นักล่าบ้านทุ่งมันคือหมานแท้ครับ ให้มันหลายโลเลย ทางผมก็บ่ค่อยมีหนูปานใด ไปยามกันต่อครับพี่น้องวันนี้ ด้วงเนาะ ใส่เนาะด้วง ใส่ไปใส่ ตรงนี้ ไป ว่าเข้าครับ นี่สภาพทุ่งนาเขียวๆ ครับพี่น้อง ข้าวกำลังเริ่มสิถอกแล้วครับ ใส่ไปนี่หลังหนึ่งพี่น้อง ใส่ห่างกันขนาดเลย มันยังไม่มีหมายจะดักครับ นี่พอได้เล็มอยู่ครับช่วงนี้ ด้วงขยับที่ครับ ด้วงขยับที่ ด้วงล้ม อยู่ป่ะพี่น้อง โอ้ย จะเหลือเลยครับ โอ้ หนูใหญ่ตัวนี้พี่น้อง โอ้ พูดละ หนูใหญ่ครับตัวนี้ เห็นฮอยเที่ยวฮอยขี่ครับ ถ้าเห็นแบบเนี้ย เปอร์เซ็นต์พลาดหน่อยครับ สำหรับด้วง แต่ว่างเดินก็บ่รู้ว่าตีอยู่บ่ โอ้ย ใหญ่ครับมัน เฮ้อ ได้อย่างงี้ ไปดูหลังสุดท้ายกันครับ อีก ยิงอยู่ไกล ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ น้องเอ้ย หกคักว่ะ ไปดูหลังสุดท้ายกันครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาหญ้าไว้ครับ ผมมาซ้ำตัวเก่าที่มันเคยกัดหลังตัวนั้น ว่ามันจะมีตัวเหลืออีกไหม มันหนีไปแล้วพี่น้องเอ้ย นิ่งครับ บ่เป็นหยังครับ จะได้รู้ว่ามันหมดแล้วหม่องนี้ นะครับ ด้วงผม ใส่ขีดไต้นะครับ ขีดไต้สำเร็จให้ทุกอัน น้ำหอมสั่งเพิ่มได้ครับ ผู้ใดเอาไปกะส่งข่าวส่งหยังได้เด้อครับเด้อ ว่าได้บ่ หมานบ่ อ่ะ สรุปยอดกันครับบัดนี้ สรุปยอดครับพี่น้อง เมื่อวานเอาด้วงมา 14 หลังครับ ได้ใส่แค่ 11 ตัว ได้ 11 หลัง 11 ตัว ผลงานครับมื้อนี้กะ มันหมานพอได้อยู่ได้กินครับ สามแต้มครับ ตัวนี้บักใหญ่เลยวะ ส่วนมากนี่มีแต่หนูผู้นะครับ เขา มีแต่หนูผู้ช่วงนี้ ว่าที่เบรกๆ ไว้ก่อนครับ เพราะว่าผมย้านหนูบ่เหลือ ให้มันผสมพันธุ์ให้มันออกลูกก่อน จั่งใดก็ดี หาแนวคลิปให้เบิ่งใหม่ๆ เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะประกอบด้วงอีกจักชุดหนึ่ง เผื่อมีลูกค้าอยากได้ ผู้ใดได้ด้วงไปกะส่งข่าวส่งหยังนะครับ ใส่เป็นไดมันได้บ่ น้ำหอม น้ำหอม มันหอม มันหอมบ่ครับ หมานบ่บุ ทั้งเอาไปใส่ครับ อ่ะ บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้พออยู่ได้กินสามแต้ม ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ให้ กดซับสไครบ์ติดตามไปเนี่ยนะครับ เพื่อจะเป็นในคลิป เบิ่งคลิปใหม่ๆ นำกันเรื่อยๆ นะครับ ช่องน้อยๆ ครับ อีสานพรานสปอร์ต อึดเวียกทีม เบิ้มหน้าวังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้อง